เครื่องครับ ตัวนี้ไม่มีแรงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนซีอันนี้ต่อไม่ดีครับลงโค้ง โอเค นี้พันขดลวดมาใหม่ครับนี่แกนไม่ติด แกนหมุนได้ปกตินะครับแต่ไม่แรง เบอร์หนึ่งเกือบไม่หมุนครับ ไม่ได้เอาที่วัดซีมาครับตอนนี้มาอยู่นอกสถานที่ คาปา 1.5 ไมโครเนี้ย ถอดเลยดีกว่า
ตรงนี้นู่นกระป๋องสีใช้ได้
นี่ครับก็เราได้ซีตัวใหม่มานะครับ 1.5 ไมโครแล้วต่อเข้าไปเลย เมื่อกี้นะต่อแล้วพันนิดเดียวครับปรากฏว่า
ใช่ป่ะตามที่อะไร
ช็อตลงโค้งครับช็อตตัวเองนะครับก็เวลาพันนะครับใช้พันใหญ่ๆหรือหนาๆหน่อยนะครับอย่าพันนิดเดียว แล้วก็ ต่อซีซ้ายขวาได้ครับไม่มีบวกลบนี่นะมีซีใหม่นะครับ นี่ครับก็ พันแบบนี้นะครับ พันสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ ที่เรา <coughs> อย่าเพิ่ง ใส่นี้ด้วย มีที่ใส่อันใหม่เหรอ
มันมีสองรูอยู่
อันนี้แหละใส่ไปเลยเนี่ย นี่ครับ เครื่องนี้ไม่มีแรงนะครับ C น่าจะเสื่อมก็ อันเล็กอ่ะอันนู้นก็ได้ อันนอกก็เปล่า อันนอกก็ได้ อันนี้นะ หันตูนไปทางนั้นเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง หันมาทางนี้อ่ะ แน่นเลยเนี่ย
มองไม่เห็นนะ
<laughs> อ่ะพอแล้ว ลองดูก่อนไหม
ลองดู
ไหนใบ เดี๋ยวลองดูก่อนครับเมื่อกี้กดเบอร์หนึ่งมันไม่ไปเนาะ อันนี้ทำ บอกนึกว่าขดลวดมันเสียนะครับพันมาใหม่ครับตัวนี้ พันมาจากบ้านหม้อนะครับนี่ก็ต่อสายเองเรียบร้อย
เนี่ยอันนี้ยังไม่ใส่
ฮะ
นี่ป่ะ
ไหน จับดูดิมีไหม <laughs> ต้องเทสก่อน <laughs> อันนี้
ทำไมไม่ติดเลย
ลงโครงมา นี่เสียบแล้วใช่ไหม
เจ็บแล้ว
หมุนไปฝั่งนู้นนะ
ยังไม่เข้าล็อก
การดันเข้าไปเลย แล้วหมุนเวลาเราหมุนนะมันก็หมุนมันหมุนตามแล้วมันก็ลงล็อกเอง นี่ครับลองกดเบอร์ดูครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม มีไฟเข้านะเนี่ยนี่ไฟวิ่งผ่านนะ นี่พันมาใหม่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนซีใหม่ก็ รู้สึกว่าเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ หมุนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แสดงว่าเขาพันไม่ดีครับ หมุนช้าครับแล้วก็หมุนเอื่อยมาก ดีกว่าเดิมไหม ไม่ได้ใส่ ตะกร้าข้างหน้าครับต้องระวังแตก โอ้แรงอยู่แรงอยู่ <laughs> แรงกว่าเดิมเยอะอยู่เนาะ
แต่เบอร์หนึ่งมันไม่เอา
แต่เบอร์หนึ่งไม่ไป เบอร์หนึ่งไม่ไป ลองจับดูกัน นั่นไง ถ้าแบบนี้ปกติ ถ้าสตาร์ทเร็วอย่างนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะให้จับให้มันอยู่ก่อนนะครับแต่ต้องดูเวลามันสตาร์ท อ๋อไม่ไปจริงด้วย เบอร์หนึ่งมีอืดครับ แสดงว่าเบอร์หนึ่งพันไม่ดีครับวันนี้ต้อง ยกยอดให้ร้านนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนซีใหม่แล้วมันต้องหมุนครับมันต้องหมุนแรง เบอร์สองใช้ได้ครับเบอร์สองปกติ
ช็อตด้วย <laughs> ช็อต
เมื่อกี้สายมันรั่วที่พันไม่ดีมันเลยช็อต นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับนี้ก็ใช้ได้แค่นี้แหละครับดูแล้ว ไม่น่าจะดีกว่านี้แล้ว ได้แค่นี้แล้วดูแล้ว ครับกรอบใส่แล้วก็แค่นี้เองครับตอนนี้เปลี่ยนซีใหม่นะครับแล้วก็ ที่เพื่อนๆบอกว่า ไฟมันลงโครงเวลาเรากดเบอร์นะครับไม่เป็นไรนะครับจับได้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ใบหมุนได้นะครับแล้วก็ สายไม่ลงโครงนะครับเราดูให้ดีว่าไม่มีตัวไหนที่ลงโครงครับสามารถจับได้นะครับไม่ช็อตครับ แต่ว่าไขควงมันวัดได้ไฟนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้ว กรอบครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ